เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2เย้ตอนนี้เราอยู่กันไหนกันจ๊ะ
เดี๋ยวกันกระจายกระจายกระจาย
<laughs> เต็ม
เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกซึ่ง ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ขนมาเลยอ่ะขนย้ายบ้านมาเลยกันเลยทีเดียวหมอนข้าง2
ใช่ไม่รู้
อันอ่ะคิดดูอ่ะ
<laughs> เราหมดข้าวได้เพราะว่าเราอยากนอนสบายสบาย
พอเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงแล้วเต็นท์ก็ยืมเข้ามา ยืมพี่ต้นมาแล้ว
เอามาซ้อมมาซ้อม
พี่ต้นก็บอก
พี่ต้นบอกว่าห้ามเรียกพี่ให้บอกว่าเพื่อนๆโอเคไปดูกันนะว่าจะรอดหรือล่วงเย้
นี่
จะโอเค
สรุปว่าเราไปที่ไหนเนี่ยลา
ลานรักแคมปิ้ง
นรัก แคมปิ้ง
เย้
เป็นลานกางเต็นท์ที่ใช้วิธีการ walk in อย่างเดียว
ถูกต้อง
แล้วมันจองได้ไหม
ไม่ได้
จองไม่ได้ก็ walk in อย่างเดียว
ใช่แต่ว่าเขาก็จะกำหนดมาอยู่แล้วแหละว่าสมมติ100
โอ้
คน limit 100 คนนะก็คือเขาก็จะบอกว่า เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพื้นที่ไม่สามารถจองได้อะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเราไปรีวิว
จะกำหนด ใช่ที่เนี่ยเพราะว่า
ลานรักแคมปิ้ง
เราคิดไวทำไวแล้วเราก็มากันเลย ยังไงยังไงไปดิไปดิ
นี
ไม่เยอะขนาดนั้นหร่อกเธอหนูว่าเนี่ย อู้
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยเว้ย
อุ้ย เฮ้ยเธอดีจังเลย
เธอถ่ายดิ เอาเฮ้ยถ่าย
อ๋อ ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เคยเห็นคนกางเต็นท์ใช่ไหม
เออในตรงนี้แหละที่เราเนี่ย
นี่
ไปเลือกเลยเร็วตื่นเต้นว่ะ
นะครับ
มากางเต็นท์ค่ะสองคน
มีแต่เขาบอก
สแกนได้ไหมคะ
เอออันนี้เป็นบัตร2 คืนนะคะ ถ้านอนคืนเดียวพรุ่งนี้ตอนกลับมารับเงินคืนครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคพี่กลับพี่ออกพรุ่งนี้
คือเขาคิดยังไงนะ
เขาคิดไป
นี่ลานรักแคมปิ้ง
เขาคิดไปคนละ400ส่วนพี่จิ
อ๋อเขาคิดคนละ400
ใช่ปกติมันต้องคิดคนละ 200ใช่ไหม
คนละ คิดคนละ200เขาก็คูณไปเลย
ใช่
กันมึงเบี้ยว
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกแล้วก็มาเอาตังค์คืนอีก400อ่ะเธอเลือกเลย เลือกดูยังไงวะ
นี่ก็เลือกไม่เป็นเว้ย
เดี๋ยวตามทางไปก่อนนู้นนู้นสวย มาขับกัน
ตรงนี้มันทางตันแล้ว
อ้าว
ถือ
นู่นแล้วนู่นเหรอ ถามใครอ่ะ
ทางตันแล้วเธอจะไปกลางตรงไหนก่อน
ไม่ ไม่แล้วถ้าต่างจังเรียนต้องไปยังไงอ่ะ มาเอาออกออกออกงั้นอะไปทางไหนเดี๋ยว พี่คะ ถามได้ไหมอันนี้มันข้ามไปได้ปะ
ได้ครับ อ๋อลง
คือรถข้ามไปได้เลยหนูเห็นรถลงมาหนูก็เลยไม่รู้ว่าสวนได้นะโอเคอ๋อขอบคุณค่ะอ่ะไป
โอ้ภูเขาสวย นี่มุมนี้ว่างพอดีเลยมุมวิวเขาเนี่ย
ไหน ตรงไหนยังว่างอยู่เลยสอง
ตรงนี้ยังว่างจะมีใครบ้างจับจอง เอาตรงนู้นไหมล่ะ
ได้ปะ
ได้ว่างพอดีเลยที่นั้นน่ะ
เราต้องถามใครอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะใช่ใช่ตรงนั้นว่างนี่ว่า
ไม่ต้องถามกลางได้เลย
พี่นายจะมา
ใครนะ
พี่นาย
วิวต้องไปวิว โหแล้วคือแบบ
ตรงนี้เนาะ
สวยมาก สวยจริงๆ โห ดีครับพี่ ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ได้ใช่ปะ
ได้
เราต้องถามเขาไหม
ต้องถามหรอก
แล้วกันหนูยืนจองกันหนู
แล้วคือ ตอนนี้ฝนมานะครับตอนนี้แข่งกับเวลาและกางเต็นท์ไม่เป็นด้วย และของเยอะมากด้วย
จะไปเอาของมาเลย
เธอไปขับรถมาจอดตรงนี้
อ๋อเออว่าตรงนี้ใกล้กว่าใช่ไหม
ไปเร็วพี่จองที่ไว้ให้แล้ว นี่นะครับมาถึงก็จองที่เลย แต่คือที่สวยมาก โอ้ my god เดี๋ยวหลบฝนก่อนกางไม่ได้
เราจะออกไปกินข้าวก่อนไหม
แม่งเอ้ย อุปกรณ์กล้องทั้งนั้นเลย แค่เริ่มก็ยังไม่ได้กางนะครับตอนนี้
หรือเราไปกินข้าวก่อนไหม
งั้นเราไปหาข้าวกินกันก่อน
เนาะมันก็ทำแบบนั้น
แบบฝนตก
เราจะเข้าร้านได้เลย
ตอนนี้เธอจะไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรี
ใช่อยากกินไก่ย่างวิเชียรเมื่อกี
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรีกันนะครับ
้ขับรถมาแล้วมีไก่ย่างวิเชียรบุรีประมาณ18 ล้านอ่ะ
แล้วก็เลยหิวเลย
แล้วก็เลยอยากกินเราเลยออกมากินก่อนก็ได้
นี่เราก็มาแวะที่ร้านไก่ย่าง วิเชียรบุรี <laughs> อยากกินมากถึงก็ลองลุยฝนออกมากินกันเลยทีเดียว โอ้แล้วไอ้นี่หอมมากเลยอะ เคี่ยวน้ำตก
น้ำตกเหรอ
ลองโอ้ยร้อน เฮ้ยมาแล้วมาเลยด้วย สี่ครั้งเลยครับ
สี่ครั้งนี้แล้ว
โอ้สวยเลยนี่
สวยไหม
มาครั้งแรกแล้วก็ครั้งแรกจริงๆเลยล่ะ
ทุกทีพี่จะอยู่ริมน้ำไงวันนี้คนเยอะแต่ดีแล้วเนี่ย
ผมว่าตรงนี้สวยนะผมชอบมากเลยอะ
ตรงนี้สวย ข้างบนก็สวยเพราะว่าแต่ว่าข้างบนมันเต็ม
ตอนนี้ผมก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อยแล้ว
ทำทางไว้ก่อน
ตอนนี้เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ฝนตก ทีนี้เราก็เช่า flysheet มานะครับ เขามี flysheet ให้เช่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่ได้แน่เลย
ไปดูนะที่ไหน
ส่วนตรงนี้ก็จะมีลำธารเล่นน้ำนะครับ กางเต็นท์แถวริมลำธารได้ นะครับสองที่เลย ตรงนู้นของผมกลางตรงนู้นนะครับเป็นวิวภูเขานู่นเต็นท์อยู่ตรงนู้น ตรงนี้เป็นวิวภูเขา ตรงนี้ริมลำธารนี่ตัวเล็กตัวเล็ก สนุกกันใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำที่นี่สะอาดมากๆกันนะครับห้องน้ำระดับ5ดาวกันเลยทีเดียว ติดกับห้องน้ำก็จะเป็นร้านสวัสดิการนะครับก็มี
ตอนเนี้ย
เครื่องดื่มมีขนมนะครับ
อันล็อกแล้วป่ะน่ะ
แล้วตรงนั้นก็จะมีอาหารตามสั่ง นะครับ มานี่ไม่ต้องอดกลัวอดอยาก
แต่ตัวโคชินเนี่ย
7 โมงเช้า โอเค ดูกัน นี่พ่อครัว เฮ้ย อาหารเช้าของ วันนี้อาหารเช้าของพ่อครัวก็คือผัดกะเพราซี่โครงหมูไอสัตว์อาหารเช้ามาก
ซี่โครงนี้ผัดกระเทียม
พ่อครัว
ไหนยืม
มื้อเช้าผัดกะเพรา โขกใหญ่เลยโขก
เอาที่ล้างจานมา
แพงเปล่าไม่รู้ ไปถามดิ
ติดยังทำแต่ว่า
นี่เขาอยู่ข้างหน้าเธอมาข้างหลังทำไมเนี่ย <coughs> นี่เขามีขนมปังด้วย
แก้ว
อเมริกาโน่2แก้วครับไม่หวานจ้ะ
ไม่หวานเลย
เดี๋ยวพามาดูลำธารนะครับ แจ๋วเลย โอ้
เดินข้ามทะเลได้ปะ
ได้
ไปล้างจานก่อน ไม่จมนะ เธอมันน้ำมันแรง ไปไม่ได้
ได้
อันนี้มันน้ำตกธรรมชาติหรือว่าเขาทำขึ้นวะ
แล้วธรรมชาติแบบวู้น้ำโคตรเย็นเลย น้ำเย็นมาก
เราเดินได้ถึงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ครับตอนนี้มีสะพานให้เดินครับแต่เราไม่เดินครับเรามาเดินลุยน้ำกันแบบสมบุกสมบันกันเลยทีเดียว
เฮ้ย น้ำแรงมาก
ผมว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ดีมีทั้ง ลำธารน้ำ แล้วก็มีภูเขาโอ้มีทุกอย่างเลย ถึงว่าที่นี่ คนมาเยอะ ห้องน้ำก็สะอาดอาหารก็มี
มือใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัว
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่
ที่ไหน
ติดป่าแคมปิ้งนะครับ
แล้วแมปมันจบแล้วอะเธอแล้วอยู่ที่ไหนอะ
เข้าไปเถอะ
เข้าไปเข้าไป
มันจะต้องเห็นทางเข้าที่มันเป็นลานที่มีจอดรถ
อ่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ติดป่าแคมปิ้งนะครับ
ติดใจนะ
เมื่อวานก็ติดฝนตอนเช้าก็เจองู เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู
เออ
งูเขาวนรอบหนึ่งรอบ
ตอนเย็นก็ติดป่า โอ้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 
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ติดป่าแคมปิ้งนี่ นี่ครับ ลานจอดรถเดี๋ยวรีวิวกันเลยดีกว่าตรงนี้มีเต็นท์ นะครับเพิ่งจอดรถเลย ครับ แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำ นี่มีห้องน้ำ ลาน ก็ค่อนข้างสะอาดนะครับนี่อ๋อมีลานอยู่ตรงกลาง ค่อนข้างที่จะ private มากๆนะครับ นี่กางมาแล้วหนึ่งนี่เต็นท์เช่า โอ้ข้างล่างก็มีโอ้โหสวยจัง
เออ
ติดป่าแคมปิ้ง ตอนนี้ทุกคนก็กำลังง่วนกับการกาง flysheet ขนาดใหญ่ครับ
พี่แป๊ะ
ขนาดที่18คน
ดูลูกชายคนเล็กดิ
เออ
มันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อวานมันก็ทำอย่างเงี้ยแหละ
เก็บผ้าไป ต้องเก็บผ้าไปช่างมัน
เป็นไงอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
กินเหล้าอยู่กรุงเทพไปจบ ฮะ
เมื่อวานมันก็เดินอย่างเงี้ยแหละคนอื่นเขากางเต็นท์ให้เนาะ
แต่พี่เป็นคนเห็นงูนะเมื่อวานเนี้ย
ขยับไปหน่อยนึง
ไม่ได้
เอาอันยาวไหมล่ะ
ตอนนี้ก็กางไฟชีตก็แบบว่ากางฝนกันเลยทีเดียวนะครับ
ขำโอ้ยฝนก็ตก
นี่
เมื่อวานก็อย่างเงี้ยพี่เมื่อวานแรงกว่านี้อีกพี่นะ
ไป ตอนนี้ก็เริ่ม กางเต็นท์กันแล้วนะครับตอนนี้คนเริ่มครบแล้ว
กุ้งเมื่อคืนใช่ไหมในกุ้งชั้น
นี่
มีแค่นี้
ไม่ใช่
แล้วก็มี
ไก่มีอีกไหม
โอ้ไก่หมดแล้วไก่
โอเคจบมันแค่นั้นแหละเธอไม่เป็นไร
กระมังไหน
มันมีหลายอย่างแล้ว
เพราะว่าเด็กมันเยอะไงหนูก็เลยว่า
นี่เต็นท์จ่าครับ
มาเพิ่มไง
นี่เต็นท์จ่าครับ โอ้ดูวิวบรรยากาศสุดยอด
ตอบทำได้
เนี่ยเธอไป
ตัวสูงมากมาผูกข้างบนให้หน่อย
เนี่ยไอเหน่งไงถามไปแล้วเหมือนเมื่อวานเลยไอเหน่งไงสูงสุดแล้ว
ขึ้นลงงงหมดเลย
ดูเต็นท์ฟาร์ม นอนกันริมน้ำกันเลยทีเดียว โหดูหมอกเลย โหเลยอะ ใช่น่าจะเรียกว่าหินนะลูกนะตรงนั้นอ่ะ นี่ ไอสัตว์ตั้งแต่ไอเจงเนี่ยตั้งแต่อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่นี่เอาใหญ่นะเนี่ย
ผมบอกแล้วตั้งแต่อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่เอาใหญ่เลย
สัตว์เฮงเจียเฮงเจียเฮงเจียสัตว์เฮงเจีย
ไอ้นี่ต้องเอาลงนะต้องเอาลงนะอันเนี้ย ต้องเอาลง ให้เจเลดูให้เจเลดู
น้ำแรงน้ำแรงแต่สนุกนะ ไม่ต้องลงให้อิจฉาจะได้มา เราหรือให้มาก็ไม่มาใช่ไหมเจเล
ไปไม่รู้อ่ะ
หมดพอดี
โอ้แม่งหนาววะพี่จ่า ไหวปะ เฮ้ยฟัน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 เลยเฮ้ย นี่
จ่าใช้กล้องเปิด
โอ้โหดูบรรยากาศก่อนแค่นั้นพอเนี่ย เจอกี่คนเนี่ยโอ้โห ดูบรรยากาศก่อนเอ้าไอ้เหี้ยกล้องดับแล้ว แบตหมด
ไม่ดับไม่ดับมันเป็นทึกอยู่พักหน้าจอก็คือบรรยากาศตอนนี้แบบดีมากนะครับแล้วก็แบบ4 โมง 5 โมงนี่คือแบบ โอ้โหแบบ เย็นสบายโอ้โหนี่ดูแบบ ฝนก็มา โอ้โหแบบนั่นคือลานที่นี่ดีมากสะอาดนะครับเป็น สัดเป็นส่วน โอเค เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยว ยังไงพบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย